สวัสดีครับ ผมสเปนซ่านะครับคอรัมนิดหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลรัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วัน พุธกลางสัปดาห์ที่ สาม สิงหาคมนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงมีความน่าสนใจนะครับให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเหมือนเช่นเดิมนะครับและในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับสองคู่ผมจะโฟกัสไปที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับฟุตบอลโกปารีเบตาดอเรสอย่างละหนึ่งคู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ ไลน์ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า นะครับ ไลน์ แอท ที ไอ จี อี อาร์ เก้าเก้าเก้า นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไว้ที่ ไลน์ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบสามนัดแรกนะครับเป็นการเจอกันระหว่างคาราบักทีมลีกอาเซอร์ไบจานพบกับเฟเรนวารอสทีมลีกฮังการีคู่นี้เกรดบอลชื่อชั้นประสบการณ์เวทียุโรปถือว่าพอฟัดพอเหวี่ยงนะครับโดยคาราบักเป็นทีมที่ไร้สตาร์ดังนะครับแต่จุดเด่นคือเรื่องของทีมเวิร์คความฟิตแท็กติกที่ลงตัวนะครับอย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ครับเจอกับทางเฟเรนวารอสซึ่งซีซั่นนี้ผลงานกลับมาแข็งแกร่งนะครับหลังจากที่ได้กุนซือชาวรัสเซียเซอร์เกย์เชอร์เชซอฟเนี่ยเข้ามาทำทีมตรงนี้ครับทำให้แท็กติกทีมลงตัวมากขึ้นนะครับแล้วก็แนวรุกเนี่ยมีทีเด็ดที่ขาดมากกว่านะครับนักเตะต่างชาติหลายคนเนี่ยสามารถสร้างความแตกต่างได้โดยเฉพาะอาดาบาตาโอเร่กับฟังโบรี่สามารถชงเองกินเองได้นะครับยิ่งมาเล่นนอกบ้านเนี่ยผมมองครับว่าพื้นที่การเล่นเปิดมากขึ้นแท็กติกเข้าทางกำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่คาราบานะครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดห้า นะครับผมมองว่าเป็นบอลสูสีแน่เชียร์บอลรองนะครับเชื่อว่าเฟเรนวารอสจะไม่แพ้กลับออกมาเป็นอย่างน้อยเชียร์บอลรองเชียร์ทางเฟเรนวารอสนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลโกปารีเบตาดอเรสรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรกเป็นการเจอกันระหว่างสองทีมลีกบราซิลนะครับแอตมิเนโรพบกับพันไมรัสแอตมิเนโรในฐานะแชมป์ลีกบราซิลปีก่อนผลงานตอนนี้ตกลงไปเยอะมากนะครับสองเกมล่าสุดพวกเขาแพ้มานะครับเกมรุกไม่ดุดันเหมือนเดิมแล้วก็สภาพทีมวันนี้มีปัญหาพอสมควรนะครับนักเตะแกนหลักอย่างกีเยเม่อาเรนากับคริสเตียนปาวอนบาดเจ็บนะครับและกองกลางตัวเก่งอย่างอลันก็ติดโทษแบนด้วยวันนี้ครับเจอกับทางพันเมลัสนะครับซึ่งฟอร์มเนี่ยเด็ดขาดมากกว่านะครับสภาพทีมพร้อมรบความแน่นอนมีมากกว่ากำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่อัตมิเดโลนะครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า ไม่ต้องคิดเยอะครับผมแนะเชียร์สองหน้าของทางพันเมลัสมองว่าวันนี้จะไม่แพ้กลับออกมาเป็นอย่างน้อยนะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันพุธนะครับเชียร์บอลรองเชียร์เฟเรนวารอสและเชียร์พันเมลัสนะครับขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับ เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ